14 พฤษภาคมนี้คือวันเลือกตั้งในไทยนะคะ แล้วก็เป็นวันที่ตุรกีก็จะจัดการเลือกตั้งครั้งใหญ่เช่นเดียวกัน ก็จะเป็นการประชันกันนะคะ ระหว่างฝ่ายที่สนับสนุนประธานาธิบดีเออร์ดวนคนปัจจุบัน ซึ่งครองอำนาจมายาวนานถึงกว่า 20 ปี และในช่วงเวลานี้ได้เห็นมวลชนที่สนับสนุนทั้งสองฝ่ายต่างระดมกำลัง เพื่อที่จะรณรงค์สนับสนุนฝ่ายที่ผู้นำตนเองสนับสนุนกันอย่างเต็มที่ค่ะ ระหว่างการหาเสียงของพรรคฝ่ายค้านพรรคของสาธารณรัฐประชาชนหรือ CHP ที่เมืองเอซูรุมทางตะวันออกของตุรกี ซึ่งเป็นเมืองฐานเสียงของพรรค AK พรรครัฐบาลของประธานาธิบดีเรเจป เทยิป เออร์ดวน ระหว่างการหาเสียงประชาชนที่สนับสนุนพรรครัฐบาลประมาณ 100 คน ปาหินใส่เอ็กเรม อิมามุกลูผู้ว่าการนครอิสตันบูลจากพรรคฝ่ายค้านที่กำลังปราศัยบนรถหาเสียง เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปคุ้มกันและการหาเสียงต้องยุติลงเพื่อความปลอดภัย ขณะที่ตำรวจใช้รถฉีดน้ำเข้าสลายฝูงชนหลังกลุ่มต่อต้านฝ่ายค้านยังคงเขวี้ยงหินใส่รถ มีรายงานผู้บาดเจ็บ 9 คนรวมทั้งเด็กด้วยค่ะ การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นเกมชี้ชะตาประธานาธิบดีเรเชป เทยิป เออร์ดวนที่อยู่ในตำแหน่งร่วม 20 ปี ท่ามกลางความนิยมที่ลดลง ได้เห็นการขับเคี่ยวที่เข้มข้นและการประชันมวลชนก่อนการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในสุดสัปดาห์นี้ค่ะ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีเรเจป เทยิป เออร์ดวนขึ้นปราศัยที่กรุงอิสตันบูลท่ามกลางประชาชนที่ให้การสนับสนุน ผู้นำตุรกีอ้างว่ามีมากกว่า 1,700,000 คนค่ะ ประธานาธิบดีเออร์ดวนใช้เวทีปราศัยขนาดใหญ่ กล่าวหา คูลุตดารออู ผู้นำพรรคฝ่ายค้านว่าดื่มเหล้าเมา ซึ่งเป็นข้อห้ามของศาสนาอิสลาม รวมไปถึงกล่าวหาว่าฝ่ายค้านสนับสนุนกลุ่มความหลากหลายทางเพศ และกลุ่มก่อการร้าย
Benim milletim ayı yaşa CHP LGBT'ci mi? HDP LGBT'ci mi? İYİ Parti LGBT'ci mi? Masada bulunan o diğerleri bu LGBT'cilere hayır diyor mu? AK Parti asla LGBT'ci olmadı, olmaz.
ถึงแม้จะยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการถึงจำนวนผู้มาร่วมเวทีปราศัยโค้งสุดท้ายของประธานาธิบดีเออร์ดวน แต่ก็มีรายงานว่าพรรคของเขาเหมารถบัสร่วม 10,000 คัน นำคนมาจาก 39 จังหวัดทั่วตุรกี โพลล่าสุดระบุว่าคะแนนความนิยมระหว่างประธานาธิบดีเออร์ดวนผู้นำคนปัจจุบัน กับคูลุสดารออูผู้นำพรรคฝ่ายค้านสูสีกันอย่างมากค่ะ ประธานาธิบดีเออร์ดวนสูญเสียความนิยมไปไม่น้อยจากปัญหาค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นจากปัญหาเงินเฟ้อ ขณะที่เวทีปราศัยของพรรคฝ่ายค้านจัดขึ้นที่กรุงอิสตันบูล1วันก่อนหน้าเวทีของพรรครัฐบาล เรียกได้ว่ามีผู้สนับสนุนไม่น้อยค่ะ
Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bir kişiye teslim etmeyeceğiz. Bir kişinin iki dudağından çıkan bir sözü hiç kimse kabul etmeyecek.
การรวมตัวของพรรคร่วมฝ่ายค้าน 6 พรรคนำโดยเคมาล คูลุสดารออูตั้งเป้าชิงเก้าอี้จากประธานาธิบดีเออร์ดวน การเลือกตั้งครั้งนี้ถูกมองว่าอาจจะพลิกประวัติศาสตร์การเมืองของตุรกี ผู้นำฝ่ายค้านชูธงนำนโยบายเศรษฐกิจกระแสหลักกลับคืนมาเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจ รวมทั้งฟื้นระบบรัฐสภาที่โปร่งใส ระบบตุลาการที่มีความเป็นอิสระ โดยวิจารณ์ว่ารัฐบาลภายใต้การนำของประธานาธิบดีเออร์ดวนได้ทำลายระบบดังกล่าวเพื่อปราบปรามผู้เห็นต่าง การเลือกตั้งตุรกีครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการชี้ชะตาอนาคตผู้นำและการเมืองตุรกี แต่เป็นการตัดสินใจท่าทีของตุรกีในเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศ โดยเฉพาะเรื่องสงครามรัสเซียยูเครน
Bunlar bu kadar ürkek, bu kadar korkak.